มีเคสหนึ่งบอกว่าน้องท็อปพี่ยอมพี่ไม่ยอมฟอกแน่นอน จริงๆอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับ คือเราอย่าเพิ่งไปกลัวไปก่อน หลักการง่ายๆคือท็อปไม่ค่อยอยากให้ใครเนี่ยจะต้องเป็นโรคไตถึงขั้นที่จะต้องไปถึงขั้นฟอก คือหน้าที่ผมเนี่ยช่วยให้พี่ดึงจากไตระยะ 5 มาเป็น 4 ให้ได้ 4 มาเป็น 3 ให้ได้ 3 มาเป็น 2 2 มาเป็น 1 คลายความกังวลในชีวิตให้เราให้ได้เป็นเรื่องที่ 1 ก่อน เพราะว่าความกังวลความเครียดเนี่ยมันจะกล่อมตัวเราทำให้เรารู้สึกประสาทจะกินอ่ะแล้วมันใช้ชีวิตแบบไร้ซึ่งความสุขเลยนะพอเรารู้ว่าตัวเองเป็นโรคไตใช่ไหมฮะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าใครที่มาดูไลฟ์สดท็อปพี่ๆจะไม่ต้องกลัวเรื่องโรคไตอีกต่อไปเลยแต่คำว่ายอมไม่ยอมฟอกอย่าไปคิดแบบนั้นท็อปจะขออธิบายการฟอกไตให้ฟังนะการฟอกไตคืออะไรท็อปเล่าให้ฟังอย่างนี้เครื่องฟอกไตเทียมคืออะไรยังไงหลักการง่ายๆคืออย่างนี้ถ้าคนที่ทำเส้นแล้วก็เอาเลือดออกจากแขนเลือดเราเนี่ยเขาเรียกว่าเลือดเราเป็นพิษมีของเสียในเลือดมากเกินไปที่เรียกว่าค่า BUN BUN เนี่ยคือพิษร้ายทำร้ายไตที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้แล้วท็อปก็พูดไปคลิปก่อนๆแล้วในการสอนอ่านผลตรวจเลือดหมดแล้วเมนูอาหาร60เมนูพี่ๆก็คอมเมนต์ขอเข้ามาใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาท็อปก็ส่งให้กันหลายๆคนและใครยังไม่ได้ก็กดติดตามและขอเมนูอาหารเข้ามาทีนี้เรามาดูกันต่อกรณีที่ทำให้ไตฝ่อคือ1ความดันเรื้อรังลงไตก็คือเป็นความดันสูงหัวใจบีบตัวแรงก็เลยมาลงไตทำให้ไตอักเสบไตอักเสบเหมือนเป็นแผลอักเสบพอแผลอักเสบไปนานๆเราเคยเป็นแผลอักเสบนานๆไหมเรื้อรังแล้วมันกินชิ้นเนื้อเราไปเหมือนกันถ้าเป็นแผลอักเสบที่ไตเราเนี่ยมันก็เหมือนโดนกินชิ้นเนื้อเราไปไตมันก็เลยฝ่อลงไงอันนี้คือต้นเหตุของการฝ่อของไตคือไตอักเสบฉะนั้นคนจะเช็คว่าไตอักเสบเนี่ยเช็คยังไงได้บ้างเช็คกันแบบพื้นฐานเลยนะถ้าเราฉี่เป็นฟองแล้วฟองทิ้งไว้ที่ชักโครกนาที2นาทีแล้วฟองไม่หายเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าโปรตีนรั่วรั่วเพราะไตมันทำงานไม่ดีถ้าทำงานดีโปรตีนจะไม่รั่วเข้าใจไหมถ้าโปรตีนรั่วไปนานๆหน่วยกรองไตมันอักเสบแล้วเส้นเลือดฝอยมันแตกแล้วนะครับเพราะความดันสูง2เพราะเบาหวานลงไต3คือเป็นโรคพุ่มพวงหรือเป็นโรค SLE ลงไต4คือเป็นเกาต์กินยาแก้ปวดเกาต์เยอะกินยาเยอะแล้วทำให้ยาเคมีต่างๆมีผลต่อไตบางคนเนี่ยเป็นนิ่วที่ไตถุงน้ำเบียดไตไขมันเบียดไตติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะหรือท้องเสียบ่อยๆเนี่ยก็เป็นภาระไตมันทำงานผิดปกติไตก็จะอ่อนแอขึ้นไปอีกฉะนั้นคนที่ฟอกไตคือพอไตมันอ่อนแอแล้วไตมันทำงานหนักมันจะเริ่มทำงานไม่ดีมันเจอภาวะแทรกซ้อนเยอะมันก็จะกรองน้ำได้ไม่ดีพอไตมันกรองได้ไม่ดีจนถึงวันหนึ่งไตมันตันและหรือบางคนเป็นไตวายเฉียบพลันคือฉี่ไม่ออกคือปัสสาวะไม่ออกไตมันอยู่การทำงานชั่วคราวอาจจะต้องเข้าการกระตุ้นปัสสาวะโดยการฉีดยาหรือกินยาบางคนเนี่ยถึงขั้นเอาไม่อยู่ก็ต้องเจาะคอเจาะแล้วต่อเส้นเลือดออกไปเป็นการดูดเลือดเราออกไปที่เครื่องเครื่องมันจะไปปั่นเลือดเขาจะมีการจูนค่าต่างๆเช่นเอาเลือดเข้ามาแล้วดึงของเสียออกให้เป็นน้ำดีแบบนี้ครับแล้วเอาเลือดที่มันสะอาดเนี่ยย้อนกลับเข้าไปในร่างกายของเรานี่คือการฟอกไตฉะนั้นบางคนบอกว่ายอมฟอกอย่าไปคิดอย่างนั้นฮะไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแต่แค่มันจะเสียเวลาชีวิตแต่ถ้าเรา balance ชีวิตใหม่เราก็จะอยู่ควบคู่ไปกับมันได้เลยอยากให้เราคลายความกังวลก่อนใครยังไม่ได้ถึงขั้นไตระยะสุดท้ายแล้วจะฟอกวันพรุ่งนี้เมื่อลืนนี้เนี่ยเรามาคุยกันได้ผมทำหน้าที่ในการช่วยเหลือพี่ๆช่วยเหลือคนไทยให้รอดพ้นจากสภาวะไตวายไตเสื่อมให้มากที่สุดผมก็ถือว่าการที่คุณแม่ผมเป็นไตนะครับแล้วผมได้ดูแลคุณแม่แล้วเอาความรู้นี้มาช่วยดูแล